ความต้านทานไฟฟ้า เป็นสมบัติเฉพาะของวัตถุในการต้านทานกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านวัตถุนั้นๆ วัตถุที่มีความต้านทานมาก กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้ยาก วัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าจะมีความต้านทานน้อย ความต้านทานของตัวนำไฟฟ้าจะมีค่ามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบต่างๆ ของตัวนำดังนี้
หนึ่ง ชนิดของเนื้อวัตถุ ถ้าตัวนำต่างชนิดกันจะมีความต้านทานไม่เท่ากัน ถึงแม้จะมีขนาดและรูปร่างที่เหมือนกัน สอง อุณหภูมิของวัตถุ เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนค่าความต้านทานก็จะเปลี่ยนไปด้วย เช่น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ตัวนำไฟฟ้าพวกโลหะจะมีความต้านทานสูงขึ้น แต่สำหรับตัวนำไฟฟ้าที่เป็นแท่งคาร์บอน และพวกฉนวนไฟฟ้า เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานจะลดลง
สาม ขนาดของวัตถุ ค่าของความต้านทานจะเปลี่ยนไปดังนี้ ถ้าตัวนำมีความโตเท่ากันตลอด ค่าความต้านทานของตัวนำจะแปรผันตรงกับความยาว คือ ถ้ามีความยาวมากจะมีความต้านทานมาก ถ้ามีความยาวคงที่ ค่าความต้านทานของตัวนำจะแปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนั้นๆ คือ ถ้าตัวนำมีพื้นที่หน้าตัดมาก ค่าความต้านทานก็จะน้อยเช่นกัน
จะได้สูตรว่า R เท่ากับ rho คูณ L ส่วนด้วย A โดยที่ R คือความต้านทานของตัวนำมีหน่วยเป็นโอห์ม rho คือสภาพต้านทานของตัวนำมีหน่วยเป็นโอห์มคูณเมตร L คือความยาวของตัวนำมีหน่วยเป็นเมตร A คือพื้นที่หน้าตัดของตัวนำมีหน่วยเป็นตารางเมตร
ตัวต้านทานเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการต้านการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้า ทำหน้าที่ในการลดปริมาณแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้า เปรียบเสมือนเป็นเซลล์ไฟฟ้าตัวหนึ่ง เนื่องจากขณะที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจะมีแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวต้านทานไฟฟ้า สัญลักษณ์แทนตัวต้านทานในวงจรไฟฟ้า ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าไม่ได้ รีซิสเตอร์ ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าได้ รีโอสแตท หรือ วาริเอเบิล รีซิสเตอร์
การต่อตัวต้านทานมีอยู่ด้วยกันสามแบบ คือ หนึ่ง แบบอนุกรม กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัวจะมีค่าเท่ากัน แต่แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมในระบบจะมีค่าเท่ากับผลรวมของแรงดันไฟฟ้าเหล่านั้น ความต้านทานรวมสามารถหาได้จากผลรวมของความต้านทานทุกตัวที่ต่ออยู่ในวงจรแบบอนุกรม สอง แบบขนาน แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวในวงจรจะมีค่าเท่ากัน และจะมีค่าเท่ากับแหล่งจ่ายไฟในวงจร แต่กระแสไฟฟ้ารวมในวงจรจะมีค่าเท่ากับกระแสไฟที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวรวมกัน ความต้านทานรวมของวงจรไฟฟ้ามีค่าเท่ากับส่วนกลับของความต้านทานรวมของวงจร เท่ากับผลรวมของส่วนกลับของความต้านทานทุกตัวที่ต่ออยู่ในวงจรแบบขนาน สาม แบบผสม เป็นการนำการต่อแบบอนุกรมมาต่อรวมกับแบบขนาน วิธีการคำนวณจะไม่มีสูตรสำเร็จ แต่จะใช้พื้นฐานการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานค่ะ การต่อแบบผสมมีเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง การต่อตัวต้านทานในวงจรแล้วไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมีลักษณะดังรูป สอง วงจรวิตสโตนบริดจ์เป็นการต่อความต้านทานแล้วไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านความต้านทานสายกลางคือ อาร์ ห้า ดังรูปค่ะ
หลักการอ่านค่าความต้านทาน ก่อนอ่านต้องวางตำแหน่งแถบสีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดไว้ทางขวามือ การสังเกตแถบสีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดจะมีระยะห่างมากกว่าแถบสีอื่น โดยการอ่านจะมีทั้งหมด สอง แบบ คือแบบ สี่ แถบ และแบบ ห้า แถบ แบบ สี่ แถบ เริ่มต้นอ่านจากค่าประจำหลักของ สอง แถบแรก โดยนำมาเขียนเรียงกัน จากนั้นนำค่าประจำหลักของแถบที่ สาม มาเป็นเลขยกกำลัง และแถบที่ สี่ จะเป็นสีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาด แบบ ห้า แถบ เริ่มต้นอ่านค่าความต้านทาน ค่าประจำแถบสีของ สาม แถบแรก มาเขียนเรียงกัน จากนั้นค่าประจำสีแถบที่ สี่ มาเป็นเลขยกกำลัง และแถบที่ ห้า จะเป็นสีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดค่ะ
จากโจทย์ตัวต้านทานมีรหัสแถบสี ส้ม แดง น้ำตาล และทอง มีความต้านทานกี่โอห์ม จากโจทย์จะได้รูปดังนี้นะคะ วิธีการอ่านค่าตัวต้านทาน เรามาดูว่าจากรูปมีแถบสีอะไรบ้าง สีส้มเท่ากับ สาม สีแดงเท่ากับ สอง สีน้ำตาลเท่ากับ สิบ สีทองเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาเขียนเลยว่าสีส้มเท่ากับ สาม สีแดงเท่ากับ สอง สีน้ำตาลเท่ากับ สิบ สีทองเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิธีการหาความต้านทานนะคะ ก็คือ สองแถวนี้เราจะให้เป็นตัวตั้งค่ะ แล้วก็เขียนเลยว่า สาม กับ สอง เป็นตัวตั้ง แล้วคูณด้วยตัวคูณ ก็คือ สิบ จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ดังนั้นนะคะ คำตอบของข้อนี้จะได้ว่า สามร้อยยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ในข้อนี้นะคะจะเป็นการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม ซึ่งแบบอนุกรมเนี่ยเราสามารถนำความต้านทานของแต่ละตัวมาบวกกันได้เลย เราก็จะได้สูตรเป็น R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เพราะว่าข้อนี้มี R สามตัวนะคะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ โอห์ม บวก อาร์ สอง เท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม และ อาร์ สาม เท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม บวกกันแล้วก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม และนอกจากนี้นะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ย ตัวประจุจะเท่ากัน แต่ศักย์ไฟฟ้าไม่เท่ากันค่ะ
สำหรับข้อนี้นะคะจะเป็นการต่อตัวต้านทานแบบขนานค่ะ ซึ่ง R รวมเนี่ยสามารถหาได้จาก หนึ่ง ส่วน R รวมนะคะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ค่ะ บวกด้วย หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง นะคะ นี่คือสูตรปกติเนาะที่ว่ามีกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยก็คือสามารถบวกต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าสูตรลัดเนี่ยก็จะได้เป็น R รวมค่ะ เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง นะคะ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวเรามาแทนค่าตัวแปรกันเลยดีกว่าเนาะ R อาร์ หนึ่ง นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ บวกด้วย อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้คือ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้คือ อาร์ สอง ตามที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองเนาะ ซึ่งจะได้กลายเป็น สอง ส่วน ยี่สิบ ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สิบ เนาะ แล้วฝั่งเนี้ยจะเป็น หนึ่ง ส่วน อาร์ ที อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องกลับ อาร์ ที ขึ้นไปข้างบนค่ะ สิบ ก็จะขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ อาร์ ที เลยเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาทำแบบสูตรลัดกันบ้างดีกว่านะคะ สูตรลัดค่ะ อาร์ หนึ่ง ก็เท่ากับ ยี่สิบ เท่ากันค่ะ แล้วก็ อาร์ สอง ก็เท่ากับ ยี่สิบ เท่ากันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อย นะคะ ส่วนด้วย สี่สิบ ค่ะ ตัดกันก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ อาร์ ที ก็จะได้เท่ากันนั่นเองเนาะ
เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะ เขาให้วงจรต่อจาก A ไป B มา เรามาดูกันค่ะว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์เนี่ยให้ค่า R มานะคะ ค่า R ก็คือค่าความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มค่ะ หน้าตาแบบนี้ เขาให้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก มานะคะ โดยโจทย์เนี่ยเขาอยากให้เราหาให้มันเหลือตัวเดียวอย่างนี้ โดยทำการยุบวงจรนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะยุบวงจรตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือยุบ อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก รวมกันค่ะ โดยการต่อแบบนี้นะคะ เป็นการต่อแบบอนุกรม ซึ่งการต่อแบบอนุกรมเนี่ยเราสามารถหา R รวมได้จากการเอา R มาบวกกันได้เลยค่ะ R รวมนะคะ จะเท่ากับ อาร์ สี่ บวก อาร์ ห้า บวก อาร์ หก ค่ะ อาร์ สี่ เท่ากับ หนึ่ง โอห์ม บวก สอง โอห์ม บวก หนึ่ง โอห์ม ค่ะ ดังนั้น R รวมของจุดนี้นะคะ จะเท่ากับ สี่ โอห์ม ซึ่งเป็น R รวมของ สี่ ห้า หก นะคะ ขออนุญาตแทนเป็น อาร์ เจ็ด ค่ะ อ่า เราทำการยุบตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการวาดรูปใหม่เพื่อไม่ให้มันงงนะคะ
ก็ก๊อปจากส่วนนั้นมา แล้วก็รูปที่ได้เนี่ย เราจะเหลือตรงนี้ที่เดียวค่ะ เหลือวงจรตรงนี้จุดเดียวนะคะ เป็น อาร์ เจ็ด นะ เดี๋ยวทำการแก้ค่ะ
อ่า เราก็แก้ตรงนี้เป็น อาร์ เจ็ด นะคะ ค่าที่ได้เนี่ยเราได้มา สี่ โอห์ม ต่อมานะคะ เราจะทำการยุบวงจร จุดนี้ ก็คือยุบ อาร์ สอง กับ อาร์ เจ็ด รวมกันนะคะ ในการต่อแบบนี้นะคะ เป็นการต่อแบบขนาน ซึ่งการต่อแบบขนานเนี่ย จะมีสูตรว่า หนึ่ง ส่วน R รวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ประมาณนั้นค่ะ เราก็จะหานะคะ หนึ่ง ส่วน R รวม เท่ากับ เรามี หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ เจ็ด เราจะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง จะเท่ากับ สี่ โอห์ม บวกกับ อาร์ เจ็ด เป็น สี่ โอห์มนะคะ กลายเป็น สอง ส่วน สี่ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง ก็คือ หนึ่ง ส่วน R รวม ดังนั้น R รวมเนี่ยเราจะตีกลับขึ้นไปนะคะ กลายเป็น R รวม เราก็ตีอันนี้ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ สอง โอห์มนะคะ ดังนั้น R รวมของ สอง เจ็ด เท่ากับ สอง โอห์ม ขอแทนตรงนี้เป็น อาร์ แปด นะคะ เราก็มาวาดรูปใหม่กันก่อนนะคะ ตอนนี้จะเหลือ ส่วนนี้เราตัดออกไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเรายุบไปแล้ว ตรงนี้จะกลายเป็น อาร์ แปด ได้ค่าเท่ากับ สอง โอห์มนะคะ อ่า ทีนี้เราทำการยุบ สามตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็นการต่อแบบอนุกรม ซึ่งการต่อแบบอนุกรมนะคะ สูตรก็คือ R รวมเท่ากับ R บวก R บวก R ไปเลยนะคะ ในที่นี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สาม แล้วก็บวก อาร์ แปด ค่ะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง โอห์ม บวก อาร์ สาม สาม โอห์ม อาร์ แปด สอง โอห์ม จะได้เท่ากับ หก โอห์มค่ะ ทีนี้รูปที่ได้ต่อมานะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จะเหลือหน้าตาประมาณนี้นะคะ ดังนั้น R รวมนะคะ จะเท่ากับ หก โอห์ม ค่ะ
ข้อนี้ให้หาความต้านทานรวมค่ะ โดยการต่อวงจรในข้อนี้นะคะ เป็นการต่อแบบผสมค่ะ เพราะว่ามีทั้งการต่อแบบขนาน แล้วก็มีทั้งการต่อแบบอนุกรมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันจากการต่อแบบขนานกันก่อนค่ะ ก็คือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ตัวนี้เนาะ เพราะว่าต่อกันอยู่แบบขนานนะคะ เราก็จะได้ว่า อาร์ สอง สาม ค่ะ มีค่าเท่ากับ อาร์ สอง ขนานอยู่กับ อาร์ สาม ค่ะ เราสามารถหาได้จากสูตรลัดเลยนะคะ เพราะว่าขนานกันอยู่สองตัวเนาะ จะได้เป็น อาร์ สอง คูณ อาร์ สาม ค่ะ ส่วนด้วย อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สิบ คูณ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนด้วย สิบ บวก ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดสามแปด โอห์มค่ะ ขอกำหนดใหม่ให้เป็น อาร์ เอ นะคะ อาร์ สอง ใช้ไปแล้วตัดทิ้งค่ะ อาร์ สาม ใช้ไปแล้วตัดทิ้งค่ะ วาด อาร์ เอ ขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่คือ อาร์ เอ ค่ะ แล้วก็ อาร์ เอ จะขนานอยู่กับ อาร์ สี่ นะคะ แล้วก็มาหากันต่อเลยค่ะ อาร์ เอ สี่ จะมีค่าเท่ากับ อาร์ เอ ขนานอยู่กับ อาร์ สี่ ค่ะ จะได้เป็น อาร์ เอ คูณ อาร์ สี่ ส่วนด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ สี่ ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สามจุดสามแปด ค่ะ คูณด้วย สี่จุดเจ็ด ค่ะ ส่วนด้วย สามจุดสามแปด ค่ะ บวก สี่จุดเจ็ด ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด โอห์มค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถหาความต้านทานรวมได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวที่เหลือของเราเนี่ยเป็นการต่อแบบอนุกรมนะคะ ซึ่งสามารถเอามาบวกกันปกติได้เลยค่ะ ก็คือเอาสามตัวนี้มาบวกกันนั่นเองเนาะ อาร์ ที นะคะ จะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ค่ะ บวกกับ อาร์ เอ สี่ ค่ะ แล้วก็จะบวกกับ อาร์ ห้า ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บวก สามจุดสาม ค่ะ จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าจุดสองเจ็ด โอห์มนั่นเองค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ค่าความต้านทานรวมแล้วนะคะ
ลวดตัวนำขนาดสม่ำเสมอเส้นหนึ่ง ยาว แปด เมตร วัดความต้านทานได้ เก้า โอห์ม ถ้ามีลวดตัวนำชนิดเดียวกัน แต่ขนาดของรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นแรก ต้องการให้มีความต้านทาน สิบแปด โอห์ม จะต้องใช้ลวดยาวกี่เมตร จากโจทย์นะคะ เขาถามหา แอล สอง นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า เรามาดูกันว่านะ โจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ จากประโยคแรกนะคะ ลวดตัวนำขนาดสม่ำเสมอ ยาว แปด เมตร แสดงว่า แอล หนึ่ง มีค่าเท่ากับ แปด เมตร ประโยคถัดมานะคะ วัดความต้านทานได้ เก้า โอห์ม แสดงว่า อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เก้า โอห์ม
ถ้ามีลวดตัวนำชนิดเดียวกัน แต่ขนาดของรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นแรก แสดงว่า อาร์ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง อาร์ สอง ประโยคสุดท้ายนะคะ ต้องการให้มีความต้านทาน สิบแปด โอห์ม แสดงว่า อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สิบแปด โอห์ม ต่อมานะคะ เราจะมาเขียนสมการกัน โดยอ้างอิงจากสูตร R เท่ากับ โร L ส่วน A สมการแรกนะคะ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ โร แอล หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง เป็นสมการที่หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากับ โร แอล สอง ส่วน เอ สอง เป็นสมการที่สอง นำสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สองนะคะ จะได้ อาร์ หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง คูณกับ เอ สอง ส่วนด้วย แอล สอง อ้าว แล้วโรหายไปไหน เราสามารถตัดโรทิ้งได้เลยนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่าลวดเนี่ยเป็นชนิดเดียวกัน เราเลยตัดโรทิ้งได้เลยนะคะ อ่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง
เราจะเปลี่ยน A เป็น พาย r กำลังสองนะคะ เนื่องจากลวดนะคะ มีพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลม ซึ่งมีสูตรว่า พาย r กำลังสอง เราจึงเปลี่ยน A เป็น พาย r กำลังสองนั่นเองค่ะ
คูณกับ พาย อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย แอล สอง พายตัดพาย
บรรทัดถัดมานะคะ เราจะแทนค่านะคะ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เก้า อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สิบแปด เท่ากับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง มีค่าเท่ากับ แปด คูณอยู่กับ อาร์ สอง กำลังสอง อาร์ หนึ่ง นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น สอง อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณอยู่กับ แอล สอง ค่ะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้ หนึ่งส่วนสอง จะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง นะคะ มีค่าเท่ากับ แปด อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณอยู่กับ แอล สอง อาร์ สอง สามารถตัดกับ อาร์ สอง ได้ สี่ ตัดกับ แปด เหลือ สอง
ว่า แอล สอง นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง คูณ สอง แอล สอง จึงมีค่าเท่ากับ สี่ เมตรค่ะ